สวัสดีค่ะทุกคน เนเธอร์แลนด์วันนี้ร้อนมาก ร้อนมาก สามสิบกว่าองศา จะไป จะไปร้านอาหารสักหน่อย ไปหาเออเออเออ ดู ดูเบื้องหลัง จะเก็บผักไปฝากเขาสักหน่อย อันนี้วางก่อนนะ เก็บไป ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย ดู อันนี้ได้กินบ่อยๆ ร้อน โยน เก็บแทบทุกวันเลย เขาโตเร็วเนาะ อยู่ไหนมั่งอยู่ไหนมั่ง เออ ก็มีหนามเนาะ หนามเล็กๆหรอก ก็ไม่ถึงกับเจ็บหรอกแค่พอรำคาญ จะให้ดูมะเขือที่เขาบอกว่า ลูกละกิโล อันนี้ลูกแรก ขอดูซิว่าจะโตสักแค่ไหน เอาผักบุ้งสักหน่อยก็ดีเนาะ บุ้งหน่อย รับหูรับตาเด็ก เยอะๆอยู่ข้างนอกก็มีอีกเดี๋ยวไปเก็บ เก็บรวมๆกันก็ได้เยอะอยู่นะ เก็บบ่อยแล้วนะตรงเนี้ย ปลูกที่นึงได้กินนาน เพราะว่าเขาแตกมาเรื่อยๆเนาะ หน้าหนาวก็ตายไป ปีหน้าก็ปลูกใหม่ ไม่เป็นไร ได้สองอย่างแล้ว มีกะเพราแดง กะเพราแดงซื้อเป็น ซื้อเป็นกำมากิน แล้วก็ เอาก้านมันไปแช่น้ำ รากออกเพียบเลย เก็บตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนเก็บได้บ้าง อ่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ นี่ก็ อันนี้ยัง เล็กอยู่เลย นี่นะ สองต้น เล็กๆก็ยังมี ร้อน โอ้ยหล่น โอ้ ได้ละกำหนึ่ง กำลังออกใหม่ก็มี มะเขือก็มีนะคะ มะเขือ นี่ นี่ มะเขือ โอ้ย นี่ กำลังทยอยออก นี่ โอ้นี่ลูกใหญ่ ในในนู้นก็มี เดี๋ยว ปลูกในกระถางต่อ อ่อนๆเลย อ่อนๆเลย เสียดายเสียดายเสียดายเก็บ โอ้มะเขือ กินไม่ทัน เออเดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศหน่อย มะเขือเทศก็อร่อยอร่อย กินดิบ เอ้ยกินสุกสิกินเปล่าๆหวานหวาน มะเขือเทศอะไรไม่รู้หวานเฉย จริงผักบุ้งยังมีอีกนะอีกฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งของตู้ แต่ ไว้นั่นแหละร้อนละ ไม่ไปเก็บละไปเก็บมะเขือเทศแล้วเดี๋ยวก็จะไปละ เก็บมะเขือเทศหน่อยค่ะทุกคน พริกพริกกะเหรี่ยงก็ดกดก อันนี้คือกะเพราอีกละกะเพราแดง ผักแพรวจ้างามๆนี่เขียเขีย มะเขือแบบค่อนข้างจะถูกทอดทิ้ง คือเอาไปตั้งไว้บนนู้นแหละแล้วเขาล้มอ่ะ ก็เลยเอามาวางพิงตู้ไว้ตรงนี้ เขาก็สุก เก็บไปทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็สุก หวานหวาน หวานอร่อย กินเล่นๆ เนี่ยเดี๋ยวก็เหลือง เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แดง โอ้ย มีแค่สองต้นนี่แหละมะเขือเทศเอ่อ ไม่ได้ปลูก เยอะ ไอ้ที่ได้กินแล้วก็คือสองต้นนี่แหละ อีกต้นเหลืองๆนั่นก็ ไม่ค่อยได้เก็บ นกเก็บ เน่าทิ้งมั่ง แต่ต้นนี้เก็บไปกินเยอะละ เก็บไปกินเล่น จะตายแล้วมั้งเนี่ย ดินมีอยู่นิดนึง ร้อนจัดประหลัดบอก ปีที่แล้วเนาะเยอะเลยมะเขือมะเขือเทศ ปีที่แล้วเจ้าตัวไม่อยู่ไปเมืองไทย ผักงามทุกอย่าง ปีนี้ไม่ไปเมืองไทยอยู่บ้าน ผักตายแทบทุกอย่าง <laughs> ฟ้าดินแกล้งฉัน ดูดิมะเขือ จะ เหมือนจะรอดจะเหมือนจะตาย แล้วแต่เวรกรรม รอดก็มี ไม่รู้จะสักกี่น้ำ ปลูกเยอะมากเลยมะเขือปีนี้แต่แบบ ฝนตกเยอะไงน้ำท่วม น้ำท่วมรากเน่า ตาย ก็เลยเอาผักไอ้ขี้หูดมาปลูกแซมไว้ แทนที่ที่ไอ้ มะเขือที่มันตายอ่ะ นี่ไอ้ที่อึดอึดทนก็อยู่เนี่ย นี่ก็อยู่ นะตาย นี่ตาย ตายเยอะเลย อ่ะไป ไปดูพริกนิดนึง พริกขี้หนู ออกอยู่นะ พริกทองก็เลิศ นี่พริกทอง เลิศอยู่นะ หลายลูกอยู่ แค่นี้แหละ ขับรถก่อน